สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะและขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้วันพุธที่ 10 มกราคม 2567 พี่น้องคะหากเราได้ยินเสียงพระเจ้าตรัสกับเราว่า เราจะอยู่กับเจ้าแน่ ไม่ใช่เสียงแว่วแต่ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำและเราก็รู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่พูดประโยคนี้กับเรา พระองค์บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่ พี่น้องคิดว่า ท่านสามารถที่จะวางใจและมั่นใจในการสถิตของพระเจ้า พระองค์นี้ได้ไหม นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับโมเสส พระเจ้าได้พูดคุยกับเขานะคะดังนั้นวันนี้กาญจนาอยากจะเชิญชวนพี่น้องลองมาคิดตามดูว่าถ้าเป็นเราที่ได้ยินเสียงนี้ ที่พระเจ้าคุยกับเราเนี่ยเราจะวางใจในเสียงนั้นได้หรือเปล่าพระคำของพระเจ้าวันนี้อยู่ในอพยพบทที่3ข้อที่11 12ซึ่งมีใจความว่าฝ่ายโมเสสจึงทูลพระเจ้าว่าข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่าจึงจะไปเฝ้าฟาโรห์และนำคนอิสราเอลออกจากอียิปต์ พระองค์จึงตรัสว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่นี่เป็นหมายสำคัญให้เจ้ารู้ ว่าเราใช้ให้เจ้าไป คือเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้วเจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ ประโยคนี้นะคะเป็นการพูดคุยสนทนาระหว่างโมเสสและก็พระเจ้า โมเสสได้หนีออกจากอียิปต์ซึ่งเป็นประเทศที่ชนชาติของพระเจ้าหรือว่าประเทศอิสราเอลเนี่ย หรือว่าชนชาติอิสราเอลเวลานั้นยังไม่ได้เป็นประเทศนะคะอิสราเอลกำลังเป็นทาสจากการปกครองการกดขี่ข่มเหงของอียิปต์ โมเสสได้มาหลบอาศัยอยู่ท่ามกลางคนมีเดียนได้แต่งงานกับคนมีเดียน ที่อาศัยอยู่ในเมืองมีเดียนหรือว่าแผ่นดินมีเดียนเนี่ยซึ่งมีสภาพแวดล้อมก็คือติดกับถิ่นทุรกันดาร จากสภาพการเป็นเจ้าชายในประเทศอียิปต์กลายมาเป็นคนเลี้ยงแกะแพะของเยโธรพ่อตาของท่านซึ่งเป็นปุโรหิตของคนมีเดียน ขณะที่โมเสสมาถึงภูเขาของพระเจ้าก็คือที่ภูเขาโฮเรบนี้นะคะ ทูตของพระเจ้าก็ปรากฏแก่โมเสสท่ามกลางพุ่มไม้เป็นเปลวไฟ โมเสสแปลกใจไฉนพุ่มไม้มีไฟลุกโชนแต่ไม่ไหม้ บทสนทนาระหว่างพระเจ้าและโมเสสก็เริ่มขึ้น หลังจากพระเจ้ามองเห็นว่าโมเสสเนี่ยเดินเข้ามาใกล้เมื่อมองเพื่อที่จะมองดูพุ่มไม้นั้นด้วยความแปลกใจเพราะว่ามันไม่ไหม้ พระเจ้าจึงเรียกชื่อโมเสสบอกว่าโมเสสโมเสสเอ๋ยแล้วก็เตือนโมเสสว่าอย่าเข้ามาใกล้ที่นี่ ถอดรองเท้าของเจ้าออกเสียเพราะซึ่งเจ้ายืนอยู่นี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าแนะนำตัวเองให้กับโมเสสได้รู้จักนะคะบอกว่าเราเป็นพระเจ้าของบิดาเจ้าเป็นพระเจ้าของอับราฮัมพระเจ้าของอิสราเอลพระเจ้าของอิสอัคและพระเจ้าของยาโคบ เราเห็นความทุกข์ของประชากรของเราในประเทศอียิปต์แล้วเราได้ยินเสียงร้องของเขา เพราะการกดขี่ของพวกนายงาน เราลงมาเพื่อจะช่วยเขาให้รอดจากมือชาวอียิปต์ และนำเขาออกจากประเทศนี้ไปยังแผ่นดินที่อุดมกว้างขวางเป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ จากนั้นพระเจ้าก็บอกจุดประสงค์ที่สำคัญที่เรียกพูดคุยกับโมเสสนะคะพระเจ้าบอกว่าเราจะใช้เจ้าไปเฝ้าฟาโรห์เพื่อจะได้นำประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์ และมอบพระสัญญานี้กับโมเสสนะคะพูดประโยคนี้บอกว่าเราจะอยู่กับเจ้าแน่และเมื่อเจ้านำประชากรออกจากอียิปต์แล้วเจ้าทั้งหลายจะมานมัสการพระเจ้าบนภูเขานี้ ประโยคหลังนี้นะคะ เป็นหมายสำคัญบอกว่าสิ่งนี้ กำลังยืนยันและการันตีว่าพระเจ้าได้ใช้โมเสสไปจริงๆหากโมเสสสามารถนำคนมาถึงภูเขานี้ได้แสดงว่านี่คือหมายสำคัญว่าพระเจ้าได้ใช้โมเสสไปจริงๆพี่น้องคะ พระเจ้ากำลังให้โมเสสเห็นภาพความสำเร็จ ที่กำลังจะเกิดขึ้นจริง ในพระสัญญาที่พระเจ้าได้ให้ไว้ว่าพระเจ้าอยู่ด้วยแน่ๆโมเสสจะพาชนชาติอิสราเอลมาถึงภูเขาโฮเรบนี้ได้แน่นอน เพราะพระเจ้าลั่นวาจาแล้วพระเจ้าจะทำให้เกิดขึ้นพระเจ้าไม่โกหกพระเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงแม้ว่าโมเสสจะปฏิเสธว่าข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่าข้าพระองค์เป็นผู้ใดเล่า พระเจ้าไม่มองว่าโมเสสมีความอ่อนแอมีความบกพร่อง แม้ว่าท่านจะมีทักษะความสามารถจากการร่ำเรียนในประเทศอียิปต์นะคะแต่โมเสสก็มีความกลัวเพราะว่าโมเสสหนีมา พระเจ้ามองข้ามทุกอย่างของโมเสส เพราะพระเจ้าจะทำให้ภารกิจการช่วยกู้อิสราเอลให้สำเร็จในชีวิตของโมเสสให้ได้ พระเจ้าไม่เปลี่ยนใจใช้คนอื่นแม้ว่าโมเสสจะมีข้ออ้างมากมายนะคะพี่น้อง พระเจ้าจะคงใช้โมเสสอยู่ดี ส่วนอาโรนและก็มิเรียมที่เป็นพี่สาวและก็พี่ชายของโมเสสนั้นเป็นเพียงผู้ช่วยตามคำสั่งของพระเจ้าผ่านปากของโมเสสเท่านั้น แต่คนหลักหรือว่าตัวเอก ก็คือโมเสสเท่านั้นนะคะพี่น้อง พระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าได้เลือกแล้วพระเจ้าพูดผ่านโมเสสโดยตรงพระเจ้าไม่พูดผ่านพี่น้องท่านอื่นของโมเสสเลย พี่น้องคะหากการเป็นโมเสสก็คงจะไม่ต่างกัน อันนี้คือความจริงใจที่เราได้สัตย์ซื่อและพูดตรงๆเนาะบอกว่า เราก็คงจะมีข้ออ้างมากมายแหละเพราะว่าเรากลัวนะ อันนี้ไม่ใช่การใช้ นำพี่น้องไม่กี่ร้อยคนเท่านั้นอันนี้จะต้องนำคนเป็นแสน ออกจากประเทศอียิปต์แล้วต้องไปสู้กับ กษัตริย์ฟาโรห์ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่น่าเกรงขามแล้วก็ดุร้าย เราจะทำได้ยังไงเราจะสู้ทหารที่เปี่ยมไปด้วยวุฒาปกรณ์ที่ล้ำสมัยได้อย่างไร เพราะว่าเรากลัว เราขาดทักษะ เราไม่มีประสบการณ์ เราไม่กล้า เราไม่ไหว เราตื่นเต้น เราไม่ช่ำชองเราพูดไม่ชัด แต่พี่น้องรู้ไหมเมื่อเรายอมจำนนเหมือนโมเสสที่ยอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะประทานฤทธิเดช การอวยพร มาเหนือชีวิตของเราพระเจ้าจะประทานของประทานหรืออะไรก็ตามล่ะที่เราขาดอยู่นั้นแก่เรา แต่ขอเพียงให้เราทำตามการทรงนำของพระเจ้าทุกกระเบียดนิ้วพระเจ้าสั่งอะไรเราทำแบบนั้นก็พอ เราจะไม่ลอกแลก เราจะ ไม่ออกจากทางของพระเจ้าเราจะไม่ดื้อดึงเราจะไม่กบฏแต่เราจะรักษาบทบัญญัติของพระเจ้าเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระเจ้า เท่านั้นเองพระเจ้าก็จะทำการใหญ่ในชีวิตของเราได้และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของโมเสสเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของกาญจนาและจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องเหมือนกัน กาญจนาเชื่อว่าพี่น้องหลายคนก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการใช้เกี่ยวกับการช่วยเหลือของพระเจ้าแล้ว พระเจ้าได้เปิดเผยนิมิตนี้ในอนาคตให้แก่โมเสส ให้โมเสสได้เห็นถึงหมายสำคัญของพระเจ้าคือท่านน่ะจะนำอิสราเอลมานมัสการที่ภูเขาโฮเร็บได้แน่นอน พระเจ้าโชว์ให้เขาได้เห็นแล้ว แม้เวลานั้นโมเสสยังมองไม่เห็น ว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร แต่พี่น้องรู้ไหม หลังจากนี้เนี่ยโมเสสยอมจำนนต่อพระเจ้า และท่านก็เดินไปกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ พี่น้องคะ เวลาที่เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราขาด สิ่งที่เราต้องการนั้นก็คือความเชื่อ และพวกเราทุกคนที่อยู่ในโลก ปัจจุบันนี้ด้วยพระคุณของพระเจ้า เราเดินไปกับพระเจ้าด้วยความเชื่อเช่นกัน ไม่ว่าเราจะมีพระคำของพระเจ้าที่สมบูรณ์แล้วในมือของเรา แต่เราก็ยังจำเป็นจะต้องมีความเชื่อที่จะเดินไปกับพระเจ้า มีประสบการณ์กับพระเจ้าทุกๆวัน พี่น้องคะ เวลาที่กาญจนาเป่าประกาศในที่ประชุม บอกว่าข้าพเจ้าเชื่อว่าอาคารที่ถูกขยายออกไปด้านข้างนี้ จะจุคนที่เชื่อในพระเจ้ามากขึ้น เพราะพระเจ้าจะนำผู้เชื่อใหม่เข้ามาในคริสตจักรของเรา การเป่าประกาศนี้นะคะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะคะ เพราะกาญจนามีความเชื่ออย่างนั้นจริงๆ และการนำคนมาสู่ความรอดก็เป็นแผนงาน และเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า ดังนั้นพระเจ้าจะสนับสนุนการเป่าประกาศนี้ของกาญจนาค่ะ กาญจนาอยากจะหนุนใจพี่น้องบอกว่า ขอพี่น้องที่จะมีความเชื่อนี้ พี่น้องจะถูกพระเจ้าใช้ให้นำคนมาเชื่อในพระเจ้าได้ อย่าลดละที่จะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า ผ่านชีวิตประจำวันของเรา เมื่อว่าเราจะมอบความคิดของเรา คำพูดของเรา ค่านิยมของเรา การกระทำของเราให้กับพระเจ้า และทุกๆสิ่งที่เราได้ทำออกมาในแต่ละวันนั้น ให้เรายำเกรงพระเจ้าจริงๆ และที่สำคัญนะคะ ขอให้พี่น้องที่จะมีความเชื่อว่าพระเจ้าอยู่กับเราแน่นอน ขอให้เราจะใช้ชีวิตของโมเสสนี้เป็นบทเรียนในการนำชีวิตของเราตลอดทั้งวัน และตลอดปีในปีนี้นะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องมีความเชื่อ ไว้วางใจพระเจ้า แล้วก็ยอมจำนนต่อพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าที่รักขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของโมเสสที่เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นแบบอย่างในเรื่องของข้ออ้างมากมาย แต่ขณะที่เรายอมจำนนเหมือนที่โมเสสยอมจำนนต่อพระเจ้า นิมิตที่พระเจ้าทรงมอบให้กับโมเสสก็เกิดขึ้นจริง โมเสสสามารถนำชนชาติอิสราเอลมานมัสการพระเจ้าที่โฮเร็บได้ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของบทบัญญัติ10ประการที่พระเจ้าทรงมอบให้กับชนชาติอิสราเอล และนี่คือสิ่งที่พระเจ้าจะทรงใช้พี่น้องทุกๆคน จะใช้พี่ ผู้รับใช้ทุกๆท่านในคริสตจักรที่จะเดินไปด้วยกันด้วยความเชื่อเพื่อทำให้ภารกิจของพระองค์สำเร็จโดยการนำผู้คนมาถึงความรอดของพระเจ้าขอพระองค์เจ้าทรงโปรดเสริมกำลังเราให้เราจะมีความมุ่งมั่นไปด้วยกันด้วยความเชื่อในพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ
พระองค์ทรงความอัศจรรย์ มากมายสุดเกินจะบรรยายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา ที่ใดมืดมนทรงเป็นทาง พระองค์เปลี่ยนแปลงเราทั้งหลายจะหาผู้ใดเปรียบ เหมือนพระองค์ พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา พระองค์ทรงเข้มแข็งยิ่งใหญ่กว่าสิ่งไหนพระองค์อยู่เหนือทุกๆอย่างเกินผู้ใด พระองค์ผู้รักษาทรงเปี่ยมด้วยฤทธาพระเจ้า ของเรา